วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง ของการแข่งขันวิ่งเทรลค่ะ ใน Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็มีการปล่อยนักวิ่ง สอง ระยะทางด้วยกัน ขณะที่การแข่งขันวิ่งระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรถึงเส้นชัยนะคะ โดยถึงเส้นชัยก่อนกำหนด หนึ่ง วันค่ะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ จากคุณอาฮามัตรอดีบินเจฮะค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับที่ผมปักหลักอยู่ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับเพื่อมาติดตามการแข่งขันวิ่งเทรลจากกิจกรรม Amazing Jungle Thailand by ยู ที บี สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยในพื้นที่อำเภอเบตงนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้มีการปล่อยนักวิ่งสองประเภทของการวิ่งด้วยกันครับ โดยวันนี้นะครับเริ่มแรกด้วยการปล่อยตัวนักวิ่งระยะหนึ่งร้อยกิโลเมตรจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเมื่อเวลา ห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับมีนายสิริภพดวงสอดศรีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาร่วมการปล่อยตัวนักวิ่งพร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวเบตงอย่างพร้อมเพรียงกันจากนั้นนะครับเวลา หกนาฬิกานะครับก็มีการปล่อยตัวนักวิ่งประเภท ห้าสิบ กิโลเมตรโดยมีนักวิ่งของการแข่งขันวิ่งดังกล่าวนี้นะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติกว่า หกร้อย คน ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอเบตงและจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเห็นได้ชัดสอดคล้องกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าผลของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ให้คนรู้จักซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่เพียงอำเภอเบตงเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นการสร้างความรู้จักพื้นที่อื่นๆของจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยครับ
ดีใจแทนพี่น้องจังหวัดยะลาแล้วก็พื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะ เพราะว่าการจัดงานครั้งนี้นอกจากเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จในการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์แล้ว ผลที่จะได้ตามมาก็จะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ที่เบตงยะลาเท่านั้นจะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นในจังหวัดชายแดนใต้ เพราะว่านักกีฬาที่มาร่วมแข่งขันครั้งนี้ สองพัน คนก็มีผู้ติดตามมาอีก เพราะฉะนั้นคนอีกหมื่นกว่าคนที่จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่ตรงนี้รวมถึงภาพข่าวกิจกรรมตรงนี้ที่จะสื่อสารไปยังทั่วโลกว่ายะลาพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นั้นมีศักยภาพในการจัดแข่งขันกีฬาทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ รวมถึงสันติสุขที่มีในพื้นที่ความปลอดภัยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆท่านที่ไม่ที่ไม่เคยมาเยือนเข้าใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีหลายมิติที่จะเป็นประโยชน์เกิดขึ้นจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับนักวิ่งชาวอิตาลีที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ระบุว่านะครับในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาในพื้นที่อำเภอเบตงเพื่อร่วมการแข่งขันในการวิ่งโดยระบุเพิ่มว่าชอบพื้นที่และบรรยากาศเบตงเป็นอย่างมากครับ
<laughs> I should prepare more. <laughs> I run every day, I do some uh, gym exercise, and I do some races, so I prepare by doing races. So far so good, it's uh, well organized. Uh, I like it. Let's see at the end. <laughs> The atmosphere, the people are super nice and friendly. The food is good.
ทั้งนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายเซเย่จากประเทศเนปาลนักวิ่งประเภทหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรจากจำนวนผู้ร่วมแข่งขันเจ็ดสิบห้าคนโดยออกจากจุดสตาร์ทเมื่อวานที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกาเศษนะครับซึ่งกำหนดถึงเส้นชัยในวันพรุ่งนี้คือ สิบเก้า กุมภาพันธ์แต่ถึงเส้นชัยแล้ววันนี้เป็นคนแรกเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับโดยใช้เวลาในการวิ่งเพียงแค่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงเศษครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการแข่งขันยิงธนูโดยมีนักกีฬายิงธนูจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หนึ่งร้อยกว่าคน ซึ่งมีการแบ่งออกเป็นหกรุ่นด้วยกันรุ่นสิบสองปีรุ่นสิบแปดปียี่สิบห้าปีโอเพ่นทั่วไป New Archer ผู้ที่สนใจรุ่นใหม่ซึ่งแบ่งออกเป็นสองรุ่นไม่เกินสิบห้าปีและโอเพ่นหนึ่งรุ่นครับโดยแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็นสามประเภทประเภทการแข่งขันหนึ่งวัด ranking ประเภทที่สองนะครับ Game Battle จับคู่ชิงและก็ประเภทที่สามคือ Fun Game Night Archery ครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมของวันนี้นะครับและก็ในช่วงของหัวค่ำในวันนี้นะครับก็จะมีการปล่อยนักวิ่งประเภท Saturday Night Run ที่มีจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมนะครับเกือบ หนึ่งพัน คนสำหรับในช่วงนี้นะครับกลับไปยังห้องส่งกันต่อนะครับ